มา แล้วย่ามาแล้วย่าก็บอกว่ากลับบ้านกลับบ้านอีหลามันค่ำแล้ว มิ่งก็เลยบอกว่ามันบ่ได้ค่ำทางใด อันทางที่อันเจ้าของแอบไปเล่นไพ่แล้วมาบอกผู้อื่นว่าเจ้าของบ่ได้เล่นไพ่
ติ อ๋อ ซ่างเป็นแท้ยายนี่ หลานนี่ก็ฉลาดให้เนาะ
ที่ตอนนั้นมิ่งยังบอกว่าห้ามไปเล่นไพ่ ห้ามไปเล่นไพ่ มิ่งก็บอกว่า อันตอนที่มิ่งว่ามันนี่มันเกิด มิ่งบอกว่า อย่าไปเล่นไพ่ อย่าไปเล่นไพ่ จั่งใดพี่บอกคือหูท่านว่าอย่าไปเล่นไพ่ อันนี้ก็เรียกไง ย่า ย่า อย่าไปทางพุ้น ไปทางพี้ เฮียนแกมา บาดไปทางพุ้นเสย บ่มีเหตุผลอีหลี
จั่งซั้นติ ถามย่าว่าจั่งใดเกาะ ว่าสิถาม
แม่ ตอนนั้นก็ไปเฮียนน้องโฟนเนี่ย จั่งใดหลานลอยมาเด้ หลานขี่จักรยานมามิ่งนี่ล่ะ จั่งใดต่อไปเล่นไฮโล
ติ
จักเป็นจั่งใด
เอ้ย ยายนี่แหม หยาบมึนเนาะ
มิ่งบอกตั้ง 10 รอบแล้วก็บ่เชื่อ <coughs> บัดไปทางพุ้นเสย <coughs> มันเป็นจั่งใดถามแหน่ย่า โอ้ย ถามแล้วบ่เชื่อยังไปเสย
กลับมาก็ถามอีกแหน่เด้อ
จั่งใดขนาดตอนอาปอมาแม่นบ่ ตอนอาปอมา ลอยไปเล่นไพ่เสย ถ้าจะบ่สิไปเล่นกับน้อง สิไปหยอกน้อง อันยายที่อันสิเล่นไพ่นำย่าก็บอกว่า มาเล่นนำอันน้องคำแหม อันต่อไปก็เลยบอกว่าอันย่าที่เล่นไพ่กับย่านี่น่ะ ก็เลยบอก อันลูกชายยายนี่เนี่ยนะ ก็บอกว่าขี้ตั๋ว มันไปเล่นไพ่นำเขาเสยแม่ยายน่ะ
ซั่นติ อับอายขายขี้หน้าชาวบ้าน
เว้าแล้วคือผู้ใหญ่เว้าอะ เด้ อันน้อยๆ เด้ น้อยๆ ยังกล้าไปเล่นไพ่ บ่ย้านตำรวจเสย